เรียบร้อยค่ะพี่น้องจ๋าขนมชั้นของเฮานะคะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋าขนมของเฮาอ่ะแกะออกมาแล้วเขาบ่ติดพิมพ์เลยนะคะ พี่น้อง นี่นะคะ
อืมขนมชั้น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมื้อนี้สิพามาเฮ็ดขนมชั้นนะคะ พี่น้องจ๋า
ขนมชั้น
อือหือส่วนผสมของเฮานะคะ พี่น้องจ๋ามีอ่าแป้งมันนะคะ อันนี้แป้งมันนะคะ พี่น้องจ๋าร้อยกรัมนะคะ แป้งข้าวเจ้าห้าสิบกรัมนะคะ แล้วก็มีหัวกะทินะคะ พี่น้องจ๋าอันนี้เป็นหัวกะทินะคะ หัวกะทิสี่ร้อยมิลลิลิตรค่ะ พี่น้องจ๋านี่นะคะเฮาจะอาศัยความมันนะคะเฮาจะบ่เน้นหวานนะคะ พี่น้องจ๋าเสร็จแล้วก็มีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลอ่าร้อยกรัมค่ะ พี่น้องจ๋าเกลือนี่ก็ใส่ตามมักเลยค่ะ พี่น้องจ๋าโอเคค่ะ ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้องจ๋าเดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ พี่น้องจ๋าขั้นแรกเลยนะคะเราจะเอากะทิของเราเทลงไปในหม้อค่ะ หัวกะทิยังเข้มข้นเลยนะคะ พี่น้องจ๋านี่นะคะ หัวกะทิสี่ร้อยมิลลิลิตรเทลงในหม้อเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เทน้ำตาลลงไปค่ะ น้ำตาลร้อยกรัมนะคะเราจะบ่เน้นหวานนะคะเราจะเน้นความมันของกะทิค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่เกลือเข้าไปจักหน่อยค่ะ พี่น้องจ๋าเพื่อให้ขนมของเรานัวนะคะ เสร็จแล้วนำหม้อของเราไปตั้งไฟค่ะ พี่น้องจ๋าตั้งไฟแล้วก็คนให้น้ำตาลละลายนะคะ พี่น้องจ๋าเบิ่งน้ำกะทิของเราข้นมากค่ะ พี่น้องจ๋าเฮาสิต้มให้แค่อ่าหัวกะทิของเฮาละลายนะคะ พี่น้องจ๋าเบิ่งความหนืดของกะทินะคะ เข้มข้นมากๆค่ะ
I want M
เฮาสิต้มให้แค่อ่าน้ำตาลของเฮาละลายนะคะ
X
คนไปเรื่อยๆค่ะ พี่น้องจ๋าเพื่อให้น้ำตาลของเฮาละลายนะคะ
O
อันนี้เป็นการทดลองเฮ็ดครั้งแรกนะคะ
I don't
พี่น้องจ๋า
but
ด้วยความที่อยากกินนะคะแล้วก็บ่เคยเฮ็ดนำค่ะพี่น้องจ๋าเป็นการทดลองครั้งแรกนะคะ พี่น้องจ๋า
I want
มาทดลองมาลุ้นไปนำกันค่ะ
a different.
อยู่เมืองไทยเฮาก็บ่ ได้เฮ็ดยากเนาะค่ะพี่น้องจ๋าอยากกินก็ย่างไปหาซื้อเอาหลังจากอ่าคนไปเรื่อยๆแล้วรู้สึกว่าน้ำตาลของเฮาละลายแล้วนะคะเฮาก็ยกหม้อลงเลยค่ะ
That's it.
พี่น้องจ๋าปิดไฟเลยนะคะบ่ต้องให้หม้อเดือดนะคะเฮ็ดแค่อุ่นๆพออ่าน้ำตาลของเฮาละลายก็พอค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พี่น้องจ๋าเฮาจะเอาแป้งของเฮามาเทใส่ชามผสมนะคะ ทั้งสองอย่างเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พี่น้องจ๋าเฮาก็ตักน้ำหวานน้ำกะทิที่เฮาอ่ายกจากเตาลงเมื่อกี้นะคะ ค่อยๆเทลงนะคะ พี่น้องจ๋าบ่ต้องเททีเดียวนะคะ แล้วก็ค่อยๆคนค่อยๆให้แป้งส่วนผสมเข้ากันค่ะ พี่น้องจ๋าพอเขาแห้งจังซี่แล้วเราก็เติมใหม่อีกค่ะเติมกะทิลงไปเรื่อยๆเลยนะคะ เติมน้ำหวานน้ำกะทิของเราลงไปเรื่อยๆค่ะ เป็นการทดลองครั้งแรกค่ะพี่น้องจ๋า ตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะ จะสำเร็จบ่นะคะ นี่นะคะ หลังจากรู้สึกว่าแป้งเขาอ่าละลายเข้ากันดีแล้วเขาก็เทน้ำกะทิน้ำหวานทั้งหมดที่เขามีอยู่ในหม้อลงไปหมดเลยนะคะ พี่น้องจ๋า นี่นะคะ หลังจากกะว่าทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วน้ำกะทิที่เหลือนะคะ น้ำหวานที่เหลือเขาเทลงไปหมดเลยค่ะ พี่น้องจ๋า หลังจากเทน้ำหวานน้ำกะทิลงแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ พี่น้องจ๋า เสร็จแล้วเดี๋ยวเขาจะเอาแป้งของเขาไปกรองนะคะ เพื่อเพิ่มความเนียนให้เนื้อขนมค่ะพี่น้องจ๋า เสร็จแล้วเอาแป้งของเขาลงมากรองค่ะพี่น้องจ๋า เพื่อเพิ่มความเนียนให้เนื้อขนมนะคะ หลังจากได้แบบนี้แล้วพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเขาจะแบ่งแป้งออกเป็นสองส่วนนะคะ เพื่อเขาจะเฮ็ดสีขนมค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะพี่น้องจ๋าเขาแบ่งแป้งขนมของเขาออกเป็นสองส่วนนะคะ เดี๋ยวอันนึงเขาจะเฮ็ดเป็นสีขาว เดี๋ยวอันนึงเขาจะเฮ็ดเป็นสีเขียวนะคะ แต่มื้อนี้ใบเตยของเฮาบ่มีค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเขาจะใส่อ่า เป็นสีผสมอาหารแทนนะคะ พอให้เขาเป็นสีสวยงามจักหน้อยค่ะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋า เป็นสีเขียวนะคะ เขาสิค่อยๆคนค่อยๆผสมลงไปนะคะ อยากได้สีเขียวอ่อนเขียวแก่แบบไหนกะ เดี๋ยวทดลองบ้างค่ะพี่น้องจ๋า ตามมักนะคะ นี่เปรียบเทียบใส่กันนะคะ สีขาวกับสีเขียวอ่อนค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวให้สิคนให้สีแตกนะคะ นี่นะคะ พี่น้องจ๋าหลังจากได้สองสีเรียบร้อยแล้วนะคะ คือสีธรรมชาตินะคะ สีขาวธรรมชาตินะคะ แล้วก็สีเขียวใบเตยค่ะ พี่น้องจ๋า หลังจากนี้เดี๋ยวเขาจะมาใส่ภาชนะนะคะ นี่นะคะ ภาชนะของเขาเขาจะใส่อ่าซิลิโคนแบบนี้นะคะ พี่น้องจ๋าใส่ขนมของเขานะคะ แต่ว่าก่อนเขาจะใส่ขนมนะคะเขาจะใส่น้ำมันบักพร้าวค่ะ พี่น้องจ๋านี่นะคะ เป็นน้ำมันบักพร้าวสกัดเย็นนะคะ พี่น้องจ๋าเขาจะทาลงในภาชนะของเขาทุกอันเลยนะคะ พี่น้องจ๋าส่วนหนึ่งก็เพื่อป้องกันภาชนะติดขนมนะคะ แต่ว่าส่วนหนึ่งก็คือแบบว่า เพิ่มความหอมของบักพร้าวนะคะ พี่น้องจ๋าหลังจากเขาทาน้ำมันบักพร้าวแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้องจ๋าเขาก็เอาพิมพ์ขนมของเขามาใส่อ่าซึ้งนะคะ แล้วเดี๋ยวเอาไปนึ่งค่ะ พี่น้องจ๋าให้เขาห่อนประมาณสักอ่าห้านาทีก่อนนะคะ นี่นะคะ พี่น้องจ๋าหลังจากเขาตั้งไฟให้พิมพ์ขนมของเขาห่อนจักหน่อยนึงนะคะ พี่น้องจ๋าแล้วเขาจะตักขนมหยอดลงไปเลยนะคะก่อนที่เขาจะตักขนมหยอดเขาก็คนก่อนนะคะ พี่น้องจ๋าเนี่ยนะคะ บางเทื่อเทื่อแป้งเขาอ่านอนโตอยู่ข้างล่างนะคะ แล้วก็ตักลงไปเลยค่ะ นะคะเขาจะหยอดสลับสีก็ได้นะคะ พี่น้องจ๋าเนี่ยนะคะ
Mommy. Yep.
หลังจากหยอดครบทุกชั้นแล้วนะคะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวปิดฝาหม้อไว้ค่ะ เฮาสินึ่งไปประมาณ สามถึงห้า นาทีนะคะระหว่างนี้เฮาก็สามารถเปิดเบิ่งได้ค่ะพี่น้องจ๋าถ้าเกิดว่าห้านาทีขนมของเฮาสุกแล้วเฮาก็สามารถอ่าพอได้นะคะพี่น้องจ๋าแล้วก็มาหยอดแป้งอ่าชั้นต่อไปนะคะ
Mommy,
ในการนึ่งเฮาจะใส่ไฟแห้งค่ะพี่น้องจ๋า ครบเวลาแล้วค่ะพี่น้องจ๋าเฮานึ่งห้านาทีนะคะ เสร็จแล้วเราจะเบาไฟลงนะคะพี่น้องจ๋าเพื่อหยอดขนมชั้นต่อไปนะคะ เป็นชั้นที่สองนะคะ ก่อนตักขนมทุกเครือนะคะพี่น้องจ๋าก็ต้องคนก่อนนะคะ
And
ทีนี้เราจะมาหยอดสีเขียวใส่อ่าชั้นสีขาวนะคะ
yeah,
หยอดสีขาวใส่ชั้นสีเขียวค่ะ
Mommy, make, make.
เสร็จเรียบร้อยก็ปิดฝาค่ะพี่น้องจ๋า แล้วก็เร่งไฟแห้งขึ้นคือเก่านะคะพี่น้องจ๋า เวลาปิดเปิดฝาหม้อทุกครั้งนะคะเฮาต้องระวังนะคะอย่าให้น้ำนะคะไอน้ำหยดลงไปในขนมของเฮาค่ะพี่น้องจ๋าจับเวลาอีกห้านาทีค่ะ
Well.
ครบเวลาแล้วค่ะหยอดชั้นที่สามนะคะ เบาไฟลงก่อนนะคะ
I
ขาวหยอดแล้วก็ต่อไปสีเขียวนะคะ
Hey, du.
อันนี้เป็นชั้นที่สามนะคะ หยอดเรียบร้อยแล้วปิดฝาหม้อไว้เลยค่ะแล้วก็เร่งไฟแห้งขึ้นคือเก่านะคะ ประมาณห้านาทีค่ะครบเวลาชั้นที่สี่นะคะพี่น้องจ๋าเบาไฟนะคะเปิดฝาระมัดระวังนะคะชั้นที่สี่นะคะ
Go outside, very nice. Sunny. Mommy, sunny.
Sunny!
Sonnig, sonnig.
Oh yeah.
เต็มสี่ชั้นแล้วนะคะ เปิดไฟแห้งค่ะปิดฝาหม้อนะคะ
Show.
Geh mal in die Sonne.
แป้งของเฮาหยอดได้สี่ชั้นพอดีนะคะพี่น้องจ๋าหมดพอดีนะคะก็เดี๋ยวหนึ่งต่อไปอีกประมาณห้านาทีนะคะ เพื่อให้ขนมของเฮาสุกดีค่ะเดี๋ยวครบเวลากลับมาเบิ่งกันใหม่อีกทีนึงค่ะพี่น้องจ๋าขนมของเฮาครบเวลาแล้วค่ะพี่น้องจ๋าปิดไฟเลยนะคะเปิดฝาหม้อออกแล้วก็รอให้ขนมของเฮาเย็นค่ะพี่น้องจ๋าค่ะเดี๋ยวมาซิมพร้อมกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะขนมเฮาค่ะพี่น้องจ๋าเรียบร้อยค่ะพี่น้องจ๋าขนมของเฮาทิ้งไว้ให้เย็นแล้วเรียบร้อยนะคะตอนนี้ขนมของเฮาเสร็จโตแล้วค่ะเดี๋ยวเฮาจะมาแกะซิมนะคะ
Hello. One.
แกะออกจากพิมพ์กันค่ะพี่น้องจ๋ามาลุ้นกันนะคะว่าขนมเฮาจะเป็นยังไงค่ะพี่น้องจ๋าจะสังเกตว่าขนมของเฮาเขาจะบ่ติดพิมพ์นะคะพี่น้องจ๋านี่นะคะ เดี๋ยวเฮาจะมาแกะหมดทุกอันนะคะเดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะเดี๋ยวค่อยซิมกันค่ะพี่น้องจ๋า นี่นะคะเวลาเฮาแกะขนมเฮาก็ดันขึ้นจังซี่ค่ะพี่น้องจ๋าดันพิมพ์ขึ้นนะคะ เฮาบ่ต้องไปจับหน้าขนมให้เขาเป็นรอยมือเฮาอย่างประมาณนี้นะคะ นี่ อืม หน้าตานะคะ แล้วก็ความเหนียวหนึบนะคะ พี่น้องจ๋าผ่านเลยนะคะ พี่น้องขนมของเฮานะคะ นี่นะคะ หอมกะทิมากๆค่ะ พี่น้องจ๋านี่นะคะ ก็ดันขึ้นจังซี่นะคะ อืม อืม สีสันสวยงามแล้วก็หน้าตาก็โอเคค่ะ พี่น้องจ๋าแล้วก็มีกลิ่นหอมของอ่ากะทินะคะ พี่น้องจ๋าเดี๋ยวเราจะมาซิมนะคะ ว่าขนมของเราจะเป็นยังไงนะคะ เอาป๊าป๊าชิม
Mmm.
รสอือหือ
Mmm. แซ่บ
Bibi, bibi, bibi,
บีบี
Mm.
bibi.
อาบีบีอาเอาอเล็กให้อเล็กชิมด้วยป๊าป๊า
Mm-mm. Mm-mm.
เออป๊า ป๊าไม่ให้
Only Papa.
เออป๊าป๊าไม่ให้ เออ เออป๊าป๊าไม่ให้ เออ
Mm.
Look.
อือฮึชิมดูอร่อยเปล่า
Mm.
ชิม
Mm-hmm.
Mhm.
good ฮะ
Mm-hmm.
นี่นะคะเราจะมาซิมขนมชั้นของเขาค่ะพี่น้องจ๋าตัวนี้นะคะ เบิ่งลักษณะแป้งของเขาก็เหนียวหนึบดีนะคะ พี่น้องจ๋านี่นะคะ แซ่บค่ะพี่น้อง หวานกำลังดีเลยนะคะ แป้งเหนียวนุ่มดีค่ะพี่น้องจ๋าความมันมาอันดับหนึ่งนะคะแล้วก็หวานนะคะ แต่ว่าถ้าผู้ใดมากินหวานนะคะ ต้องเพิ่มความหวานอีก แต่ว่าอันนี้ก็พอดีมากๆแล้วนะคะ แป้งเขาก็บ่ติดภาชนะเฮานำนะคะ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาอ่าการเฮ็ดขนมชั้นแบบง่ายๆมาฝากนะคะ พี่น้องจ๋าใส่แป้งเพียงแค่สองอย่างนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนค่ะพี่น้องจ๋าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันค่ะ สวัสดีค่ะ